เอาอีกแล้วบอยหยุดเลยมันอึดอัดขอลงนิดนึงไม่ได้ลรวติดโควิดและยังฝุ่น PM 2 5อุดห้ีกมันหายใจไม่ออกจเจ้าลงเอาขึ้นเดี๋ยวนี้เอาขึ้นเอาขึ้นออเ,เอาขึ้นเอาขึ้นลงอยอุ้ยเจ็บเอาขึ้นลงพูดไม่รู้เรื่องฟังจุกจุกจุกใส่แมสมันช่างอึดอัดทํทำยังไงเลยบอยคิด,คดสิคิดดึงแมสลงนิดๆิดคนก็ปนามาทัวลงสุดรีบหายใจหายคอไม่ออก เชือโรคเข้าวเบาด้เบานะซีสโควิดแล้วก็ยันระบาดแต่ขาดอากาศก็ตายใช่ไหมแบบนี้แล้วก็เลยต้องดรอป1นดรอปสดรอปแล้วสดชื่นเอาเปเปอร์มินแมสดรอปมาดรอปหน้ากากแล้วสูตรฟืนไอ้ที่อึดอัดไอเดี่ยบอับมันจะกลับมาสดชื่นใส่แมสก็ดรอกไอเทมสุด็อปดรอปหน้ารื่นเข้าใจนะเปเปอร์มินฟิลแมสดรอปสดชื่น